นี่คือของชิ้นใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยซื้อมาทาง Shopee นั่นก็คือ ทีวี QLED ขนาด หกสิบห้า นิ้วของ ที ซี แอล เหตุผลที่ซื้อรุ่นนี้มาเพราะต้องการ gaming tv คือทีวีที่เอามาใช้เล่นเกม แล้วก็ดูหนังได้อย่างคมชัดในราคาที่ประหยัดมากๆ ก็ได้มา หมื่นสี่พัน กว่าบาท นะแถมลำโพงซับวูเฟอร์ แล้วก็ sound bar แบบ สองจุดหนึ่ง ด้วย สเปคคร่าวๆก็มีโหมดที่รองรับการเล่นเกม มี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง มีตัวช่วยนะ boost เกมทั้งหลาย แล้วก็หน้าจอเนี่ยจะเป็น QLED ซึ่งมีอายุการใช้งานประมาณ หกหมื่น ชั่วโมง ถือว่าดีกว่า แอล อี ดี ทั่วไป และนี่คือภาพเกมของ Nintendo Switch นะ จะเห็นเลยว่ามันค่อนข้างชัดเจนถึงแม้ว่าเกมเนี่ยจะเป็นฉากที่มืด ซึ่งไอ้เครื่องก่อนหน้านั้นคือ Samsung รุ่นพระเจ้าหานุ หลายปีแล้วหน้าจอเล็กด้วย มันแทบจะมองความแตกต่างไม่เห็น ระหว่างความมืดที่มันมืดมากๆแบบนี้ อันนี้ก็ลองสลับมาเล่นเกมนะที่ต้องอาศัยความลื่นไหล แล้วก็ฉากที่ชัดเจนอีกเกมหนึ่ง
สี่เค
ส่วน YouTube เนี่ยก็สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลเช่นกัน
เอชดีอาร์
แล้วก็ใช้ไมโครโฟนที่มีอยู่ในรีโมทสั่งคำสั่งเสียงนะกดกดค้างไว้แล้วก็บอกเลยต้องการดูอะไรต่างๆ ก็จะเข้าไปหา ก็ดูได้อย่างเต็มตานะอย่างนี้ตัวอย่างของ สี่ เค มันสามารถเปิด เอช ดี อาร์ เท็น plus ได้ด้วยนะถ้าคลิปไหนเป็น เอช ดี อาร์ เท็น plus เนี่ย เปิดออกมาเนี่ย ภาพมันจะ boost ความสว่างขึ้นมาทันที ก็เหมือนจากเหมือนดูจากมือถืออย่าง Samsung ตัวท็อป Samsung Galaxy เอส สิบสาม Ultra ถ้าเปิดคลิปที่เป็น
Dolby Atmos
เอช ดี อาร์เท็น plus มันก็จะสว่างขึ้นมาแบบนี้เช่นกัน ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยผมจะไม่พูดถึงนะความบางความสวยงามอะไรต่างๆไม่พูดถึงนะไปดูคลิปทั่วๆไป แต่ผมซื้อมาผมเน้นเรื่องการใช้งาน ก็ถือว่าในราคานี้เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดแล้ว แล้วก็ไม่มีละที่ถูกขนาดนี้แต่ว่าฟังก์ชันครบ โดยเฉพาะหน้าจอ QLED ซึ่งมันเหนือกว่า แอล อี ดี แน่นอน ส่วนในเรื่องของ ความทนทานนั้นก็ต้องดูกันในระยะยาวต่อไป นะ Netflix เนี่ยผมใช้แพ็กเกจที่มันราคาประหยัด เพราะฉะนั้นมันจะดูได้แค่ High Def นะ เอช ดี เท่านั้น เลยไม่รู้ว่าถ้าเป็น สี่ เค เนี่ย เป็น Dolby Vision Dolby Atmos เนี่ยมันจะเป็นยังไง นะ แต่เบื้องต้นแค่ High Def เนี่ยก็ออกมาดีมาก มันก็จะปรับโหมดภาพโดยอัตโนมัติ เวลาเราดูแอปต่างๆ ดูแอปดูหนังก็จะเป็นภาพอีกอย่างหนึ่ง เกมก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง เราสามารถเลือกให้มันปรับอัตโนมัติได้ แล้วก็นี่คือแอป นะ อย่างในอันนี้เป็น Disney Plus นะ Hotstar ก็ออกมาใช้ได้เลย อันนี้ดูได้ถึง สี่ เค มีทั้ง Dolby Atmos Vision อะไรต่างๆ คือมันจะเลือกของมันเองนะ เลือกภาพเองโดยอัตโนมัติ นะ แล้วก็ นี่จะเป็น ทีวี ที่ดูผ่าน YouTube หมายถึงรายการข่าวทั้งหลาย ส่วนนี้คือทีวี จริงๆ ที่ดูผ่านสัญญาณ เสาอากาศนะ ก็ไปซื้อได้ที่นี่นะ จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง เจอกันว่าฉันไม่ต้องการ จบ